เอาละครับผม กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้มาพบกับ ช่องหมอกเท่อีกแล้วนะครับผมวันนี้เป็นวันที่ 6 ตุลาคม 2563 นะครับผม เกี่ยวกับกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับผมก็เป็นกิจกรรมหยินหยางนะครับผม อุบัติอะไรเนี่ยอุบัติการกลับคืนสู่ความสมดุลคลิกที่นี่ ก็คือว่า ไอชุดเนี่ยครับ ที่แบบว่ามันฮิตนะครับผมชุดทองอ่ะ นี่นะครับผมอยู่ในหยินหยางนะครับเหมือนอยู่ใน ตู้นะครับตู้สุ่มเลยก็คือใช้ลูกแก้วนะเดี๋ยวไปดูกันว่าใช้ลูกแก้วกี่ลูก ก็ โอ้โหก็นี่แหละครับชุดทอง GOLDEN BRAND ใช้ลูกแก้ว7ลูกนะครับผมแล้วก็ใช้พิมพ์เขียว3อันเป็นหน้ากากนะ เนี่ยชุดนี้นะครับถือว่า ไม่ได้เรียกว่าชุดนะเรียกว่าเป็นแค่เสื้อนะครับผมเป็นลายทองแค่นั้นครับที่แลนะอย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีคนฮิตกันนะครับผม อย่างเห็น แสนดีก็ใส่นะคล้ายๆว่าชุดนี้ชอบใส่อยู่นะแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ใส่อยู่เปล่า <laughs> ผู้หญิงก็สวยแต่มันก็ธรรมดาธรรมดานะครับผม อ๋อแยกหน้ากากได้นะแต่ผมมาสวย ใช่แยกหน้ากากได้ ชัวร์ไหมก็เป็นชุดที่2ชุดนี้ก็คนก็นิยมใส่กันนะครับผมสำหรับคนที่ ไอหินแปลงร่างไม่ถึงนะ ก็จะใช้หินสี ไม่ใช่หินสีก็ได้ใช้หินแค่5ลูกเอานะครับผมชุดนี้ก็ได้รับความนิยมนะแต่ชุดนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับผมเพราะว่า มันน่าจะมีคนจับต้องถึงง่ายแล้วมันไม่ค่อยแลนะมันไม่ค่อยมีสีสันเท่าไหร่ ผู้หญิงก็ ผู้หญิงก็มีนะชุดนี้นะ ก็เท่อยู่ก็เท่อยู่ ถือว่าสวยนะถือว่าสวยมันมาใน กิจกรรมนะครับผมก็มาแค่3วันนะครับผมมันก็อันนี้ก็จิ้งจอกก็จะหมดแหละอันนี้ก็จะมาให้ก่อน3วัน ใกล้แล้วครับผมเดี๋ยวจะมีเซตใหม่เข้ามาแล้วนะใน3วันเนี้ย ก็ใครอยากได้ก็ไปสุ่มเอาไปนะครับผม แลกิจกรรมนี้นะครับผมต่อไปก็เป็นกิจกรรมใน นี่นะครับผมกลับมาแล้วยิ่งสูงยิ่งหนาวไม่ใช่ยิ่งสูงยิ่งหนาว ก็คือว่าแค่คุณเลเวล60เลเวลทางขวานะมันจะเขียนไว้ว่าเลเวล10เลเวล30เลเวล50ก็จะสามารถรับ skin อะไรเนี่ยรับ skin ล่มนะครับรับ skin บอร์ดได้เลยแล้วก็มีเงิน600บาทนะครับผม ก็คือผมเล่นมาแล้ว1ตาคือผมเวล60แล้วเนาะผมก็รับได้เลยครับผมเวล10เนี่ยรับไปเลย เวล30รับได้เลยใช้ทันทีผมยังไม่ใช้นะ แล้วก็เดดบอร์ด level up อ๋อ สวยปะเนี่ย เดี๋ยวไปดูของกัน ก็ไม่สวยเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่าพอดีพอดีแล้วกัน โอ้โหสวย แบบคลาสสิกคลาสสิกอะครับ ได้อยู่นะ ดูร่มชูชีพก่อนนะ ผมมีแล้วเหรอทำไมมันไม่ขึ้นแจ้งเตือนอะ แค่นี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe คลิป ให้กับผมด้วยนะครับผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารใหม่ๆนะครับผมก่อนใครในเซิร์ฟหลักของประเทศไทยเลยนะครับผมไปแล้วนะครับ